สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะนกค่ะกับซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้นกเอาตัวซิ่นนะคะ เป็นงานซิ่นมุกกลมโบราณนะคะ แล้วก็มุกชะไม้ค่ะ เอามาให้ดูนะคะ มีหลายเฉดสีสวยๆนะคะ เดี๋ยวดูไปทีละสีนะคะ มีความแตกต่างระหว่างซิ่นมุกกลมโบราณกับมุกชะไม้ยังไง อันนี้เรียกมุกกลมค่ะ สีฟ้าอันนี้มุกชะไม้เห็นไหมคะ มุกกลมก็จะเป็น ลายวงกลมนี่ค่ะ ยกดอกด้วยลายกลมๆ มุกชะไม้ก็จะเป็นเหลี่ยมๆแต่มุกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนกให้ดูดูทีละเฉดสีนะคะ อันนี้เป็นโทนสีฟ้าพื้นดำโทนฟ้า อันนี้เป็นตัวซิ่นที่เอามาต่อกับอา เชิงซิ่นแล้วก็หัวซิ่นนะคะนี่ค่ะ ตัวซิ่นแล้วก็จะต่อเชิงอีกทีนึงอันนี้คือฟิล์มตัวซิ่นบ้านเราค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ กว้างประมาณนี้นะคะ แล้วก็ความยาวก็คือ หนึ่งจุดแปด เมตร หรือ สอง หลาค่ะ ขนาดปกติของผ้าบ้านเรานะคะ ก็จะมีความยาวเท่านี้ คืออ่าอะไรนะ คือมาตรฐานของบ้านเราค่ะ คนทั่วไปไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่นกอ่าทำซิ่นมาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอ่าความยาวของตัวซิ่น อันนี้ อันนี้สีหนึ่งค่ะ ที่นกไม้ชมค่ะ อันนี้จะเป็นโทนฟ้าเทาๆนะคะ นี่ค่ะ สีจะอ่อนๆละมุนละมุนซอฟต์ค่ะผืนนี้ค่ะ อ่าผืนที่สองผืนที่สามอันนี้เป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ ใครที่ชอบสดใสสดใส ถามว่าตัวนี้นอกจากเป็นตัวซิ่นแล้วเอาไปแต่งเป็นเสื้อใส่ได้ไหมหรือเอาไปแต่งเป็นกระโปรงได้ไหมได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้นี่ค่ะเอาให้ดู อันนี้เป็นพื้นดำนะคะ เราไปตัดแต่งเป็นซิ่นอ่าเป็นเสื้อคลุมได้หรือว่าเสื้อที่ออกแบบเก๋ๆได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะนี่ค่ะ มุกสีแดง ขนาดเท่ากันนะคะ และเอกลักษณ์บ้านเราสังเกตดูตรงหัวหัว ซิ่นตรงนี้หัวหรือท้ายซิ่นก็จะเป็นมุกเหมือนกันใส่มุกสีขาวนะคะ สีขาวหรือสีเหลืองแล้วแต่ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้อ่านี่เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์บ้านเราก็คือใส่สีได้ตามใจชอบค่ะ อันนี้เป็นงานทอมืออย่างขึง ขึงฟิล์มหลักคือสีดำแล้วก็พุ่งด้วยสีอะไรก็ว่าไป แต่ผืนนี้ผืนนี้จะมีเอกลักษณ์มิตินิดนึงก็คือจะมีความแบบว่าเงาเงาเหลือบๆนะคะ พื้นสีแดงแล้วก็ตัวซิ่นสีเขียว สังเกตดูเวลาถ่ายรูปก็อาจจะเป็นเขียวหรือแดง อันนี้เป็นเสน่ห์ของ อ่าซิ่นผืนนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็ผืนสุดท้ายอันนี้ เป็นมุกค่ะ ที่ใส่งานอ่าใส่งานอมงคลได้ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นมุกสีดำแต่ว่ามีหลอดอกนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะมีดอกลายนูนๆแบบนี้ค่ะ นกให้ดูเนี่ยค่ะ แต่สีดำเขาก็จะ มีความเนี่ยค่ะ มีความเปื้อนง่ายเห็นง่ายเนี่ยค่ะ นกให้ดูแต่ว่าเขาเป็นสีดำสนิทแบบนี้เลยค่ะ อ่ะต่อไปอีกสองผืนที่นกไม้ดูคือมุกชะไม้มุกชะไม้คือตอนนี้จะมีอยู่ในมือแค่สองเฉดสีก็คือสีม่วงอ่อนกับสีเขียวนะคะ บนพื้นสีดำเหมือนกันนี่ค่ะ ยกดอกมุกชะไม้อ่อนๆ สีม่วงอ่อนๆ สวยงามเชียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่คนชอบสามารถนะคะ ที่นกบอกว่าเอาไปตกแต่งได้ อันนี้เป็นสีเขียว เขียวใบไม้อ่อนค่ะ นี่ค่ะ น้องก็จะมีความสวยงดงามแบบนี้ค่ะ ใครที่ชอบหรืออยากได้ก็ติดต่อได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยนะคะ มีซิ่นมีเสื้อ ให้ชมนะคะ ซิ่นก็มีหลากหลายแบบนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหรือแอดไลน์สอบถามนกได้นะคะ ถ้าไงที่ใครชอบผ้าทอมือใส่ง่ายๆ ดูแลง่าย ผ้าส่วนใหญ่ที่นกไม้ดูเป็นผ้าทอมือนะคะ จะดูแลง่าย คือซักได้ปกติ แต่ที่ให้ถนอมผ้าก็คือไม่ซักเครื่อง เพราะว่าด้วยความที่น้องยกดอกแบบนี้ค่ะ เวลาซักเครื่องก็สามารถดึงเส้นฝ้ายออกมาได้ ดอกมันก็จะหลุดลุ่ยค่ะ แต่ถ้าซักมือซัก ผงซักฟอก แล้วก็ปรับน้ำยาปรับผ้านุ่มได้ปกติ น้องก็จะยิ่งใส่และยิ่งนุ่ม เพราะว่าผ้าที่เราทอเนี่ย ช่างทอจะเอาเส้นฝ้ายเนี่ยค่ะ ไปแช่น้ำแป้งก่อน เพื่อให้เส้นฝ้ายเขามีความแข็งนิดนึง ไม่งั้นงานทอก็จะเป็นงานยาก พอได้รับไปมันน้องบางผืนก็จะแข็งนิดนึง ให้เราไปแช่น้ำก่อนค่ะ หรือซักก่อนก็ได้ ก่อนสวมใส่ค่ะ อันนี้นกแนะนำนะคะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ บางคนรับไปหมอทำไมผ้าแข็งจัง ถ้าใส่น้ำข้าวเยอะ ผ้าก็จะมีความแข็งมาก แต่ว่าถ้าใส่น้อยเขาก็จะมีความอ่าเป็นเส้นฝ้ายปกติ แต่ว่าถ้าซักออกแล้วน้องซักไปนานๆน้องจะยิ่งซักยิ่งนิ่มใส่สบายค่ะนกขอรับประกันค่ะ แล้วก็ใส่ทนค่ะ ใครที่สนใจก็ทักทายกันได้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ